สวัสดีครับพี่น้องครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับ โอ้โห นี่แหละครับคือคีเป โอ้โหนี่อยู่ใน อยู่ในเฟรมเดียวกัน ท่านจะเห็นเลยว่า มีทั้งติดลูกอยู่ซ้ายมือเห็นไหมฮะ มีทั้งกำลังเป็นดอก นะฮะ มีทั้งกำลังเป็นดอกและที่สำคัญขยับขึ้นไปข้างบนนิดนึง เอ่อ นั่นสุกครับ แก่จนสุกแล้วเริ่มเก็บ เอาไปบริโภคแล้ว ผมจะบอกไว้เลยว่าหอมมากๆ ผมชิมแล้วเรียบร้อยครับ ถ้าไม่ต้องอิจฉาผมครับ ผมชิมแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะ ยังออกดอกอีกเห็นไหมฮะ แปลกมากคีเปในเมืองไทยเพิ่งเห็นเนี่ยฮะ ปลูกในเมืองไทย ออกดอกออกผลทั้งปีทั้งชาติแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวลงไปดูว่าเฟรมเดียวกัน นั่นเห็นไหมฮะ ออกดอกอยู่เห็นไหมฮะ ออกดอกนู่นติดผล เห็นไหมฮะ อยู่ในเฟรมเดียวกันเลย เห็นชัดๆนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้ ตื่นเต้นสิ ตื่นเต้นมากด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ย เพิ่งรู้จักคีเปกันจริงๆเนี่ย ไม่กี่ปีนะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตกันแบบนี้แล้ว เนี่ยดูสิครับ ตุ่มแบบเป็นสิวเนี่ยฮะ นี่คือ เป็นตาดอกทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ออกมานะฮะ เนี่ยฮะ เอาเอาตุ่มนี้ก็ได้ นี่นี่เนี่ยผมชี้ให้เห็นชัดๆ เนี่ยฮะ เดี๋ยวนะครับ ขออ่าโฟกัสนิดนึง เนี่ยฮะ ผมชี้ให้เห็นชัดๆเลยเนี่ยฮะ เขาต่อไปนะฮะ เขาจะเป็นตาดอก นะฮะ เอาขึ้นไปสูงอีกนิดนึง นั่นนะครับ เหมือนเป็นสิวนั่นนะครับ เห็นไหมฮะ เหมือนเป็นสิว เนี่ยฮะ เนี่ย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 ฮะ เห็นไหมฮะ นะฮะ เห็นนะฮะ อ่า เขาเอาโฟกัสนิดนึง อ่า นั่นแหละครับ เนี่ย เห็นเห็นอยู่เนี่ยครับ ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย โอ้โห เนี่ย ทั้งนั้นเลย นี่คือตาดอกของคีเปฮะ อย่าถามผมนะว่าอร่อยไหม <laughs> วันนี้ชิมแล้วเรียบร้อย หอมอร่อยมากๆนะฮะ หอมอร่อยจริงๆ หอมอร่อยมากๆ ไม่ผิดหวังครับ ปลูกวันนี้ได้ได้กินอีกไม่กี่ปีหรอกรับรองได้ อ้าว ตัดให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลย นี่คือผลของคีเปสุกครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นปลายช่อ เพราะฉะนั้นลูกจะเล็กหน่อย นี่ฮะ ชิมแล้วครับ อร่อยมาก อร่อยมาก กลิ่นหอมมาก เออ ที่ยังไม่ทิ้งไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เปลือกอะไรเนี่ย เอามาทาเอามาทาผิวทาแขนนะ โอ้โห สุดยอดมากพี่น้องเอ๋ย ปลูกคีเปวันนี้ไม่ผิดหวังหรอกครับ ใครจะบอกว่าผมเอามาปั่นกระแสอะไรอ๋อแล้วแต่ท่านจะคิดนะครับ ผมไม่ผมไม่ซีเรียสเลย เพราะว่า ปลูกวันนี้ก็ได้กินวันนี้ครับ กินอะไรก่อนรู้ไหม นี่ให้เห็น นี่ไงครับ ที่ผมบอกปลูกวันนี้ก็ได้กินวันนี้ โอ้โห ใบอ่อนเนี่ยผมบอกไว้เลยว่า สีก็สวยนะครับ แล้วที่สำคัญ มันนะฮะมีรสมันอร่อยนี่นี่อยู่ในเฟรมเดียวกัน เห็นไหมฮะ ผลสุกก็อยู่ตรงนั้น ใบอ่อนก็อยู่ตรงนี้ สุดยอดอ่ะ เชื่อผมเถอะ โอ้ผมไม่เคยชวนใครมาเล่นอะไรมากมายอย่างนี้หรอก แต่เรื่องคีเปนี้ ต้องบอกว่าทีเด็ดครับ